เราจัดเวทีผ่าความจริง มาถึงเวทีนี้เป็นเวทีที่ห้าสิบสี่ มาถึงเวทีที่ห้าสิบสี่ ถ้าพี่น้องจำได้ครับ เริ่มต้น backdrop ป้ายหลังเวทีนี้เขียนสั้นๆหยุดกฎหมายล้างผิดคนโกง ทำไปทำมา พาไปห้าสิบสี่เวทีเพิ่มมาอีกสองบรรทัด เพิ่มเรื่องหยุดเงินกู้ผลาญชาติ กับเพิ่มเรื่องหยุดอำนาจช่อฉน ผมจะบอกกับพี่น้องว่าจากวันนี้ไปถึงเดือนสิงหานี่สำคัญนะครับ ถ้าหยุดไม่สำเร็จ แล้วเวทีผ่าความจริงต้องจัดอีกสงสัยต้องเพิ่มมันอีกหลายบรรทัดแหละครับพี่น้อง ขนาดผ่ากันมาห้าสิบสี่ครั้งมันยังไม่สำนึกอะไรเลย ทุกวันยังลอยหน้าลอยตาออกโทรทัศน์ให้สัมภาษณ์เหมือนบ้านเมืองนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่สำคัญก็คือ ห้าสิบสี่ครั้งที่จัด ก็ลูกสมุนอันธพาล มาไล่ก่อกวนป่วนปั่นเวที ในห้าสิบสี่เวทีพี่น้องทราบไหมครับ เขาส่งลูกสมุนอันธพาลมาก่อกวนเราสามสิบสี่เวทีพี่น้องครับ นี่เวทีนี้เหงามากเลยที่พวกมันไม่มาเนี่ย ไม่มีอะไรคือคิดถึงเวทีลำพูนน่ะ ผมจะบอกกับพี่น้องครับว่าเราจัดกันมาห้าสิบสี่ครั้ง เป็นเวทีประชาธิปไตยของประชาชน จากเวทีแรกๆที่คนมาร่วมเวทีไม่มากนัก วันนี้มีคนจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ และมีหลายคนพูดได้ว่าไปทุกเวทีทั่วประเทศใช่ไหมพี่น้องครับ ประกาศเริ่มสี่ครึ่งบ่ายสองมาแล้ว จองเวทีข้างหน้าก่อน สงสัยทำอีกถ้าสำเร็จจะจัดเก้าอี้ เป็นรางวัลพิเศษให้กลับไปไว้ที่บ้าน และอย่างที่ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์พูดบอกว่ายิ่งจัดเวทีผ่าความจริงไปจังหวัดไหนมีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะมาที่นี่ ผมจะบอกกับพี่น้องว่าวันนี้เสียดายนะครับ ความจริงนะตั้งใจไปที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้มีพี่น้องจากสุรินทร์มาถึงนี่นะครับ บอกว่าเสียใจมากที่ไม่ไปสุรินทร์ไม่ใช่เสียใจเสียดายที่ไม่ไปสุรินทร์เพราะตั้งใจไปสุรินทร์ไปเจอดูไอ้คนที่ขู่นะหน้าตามันเป็นยังไง บอกเสียดายที่ย้ายมาจัดนี่แต่ไม่เป็นไรเข้าใจเลยตามจากสุรินทร์มากรุงเทพ แต่ในฐานะผู้จัดเวทีนี้ผมบอกพี่น้องอย่างนี้ครับว่า เราถือว่าเวลาจากวันนี้ไป ปลายเดือน มิถุนายนต่อเดือนกรกฎาคม จากวันนี้ไปอีก สี่ห้า สัปดาห์เนี่ย เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุด เราเชื่อว่าคนที่ติดตามเวทีผ่าความจริงเรามาห้าสิบสามถึงเวทีนี้เวทีที่ห้าสิบสี่ พี่น้องได้รับรู้ความจริงอย่างครบถ้วนชัดเจน ว่าต้นตอความขัดแย้งของประเทศนี้เกิดจากนักการเมืองที่มุ่งแสวงเอาผลประโยชน์เฉพาะตนและพรรคพวก เกิดจากนักการเมืองที่ใช้อำนาจนิยมอย่างช่อฉนแทรกซึมแทรกแซงสั่งการควบคุมต้องการให้ประชาชนเป็นเหมือนคนที่อยู่ภายใต้ปกครองเหมือนขี้ข้าตัวเขาเอง เรารู้ว่าความขัดแย้งของประเทศนี้ มาจากคนที่ใช้กลุ่มพรรคพวกสมัครพรรคพวกญาติบริวาร ช่อฉนเอาผลประโยชน์เป็นของตัวเอง และจากความจริงที่เราพูดกันมาห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เวทีบัดนี้กองทัพประชาชนลุกขึ้นแล้วพี่น้องครับ เวลาเกือบสองปีที่ผ่านไป ที่ผมบอกว่าห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เวทีเขาไม่สำนึก ผมถือว่าประชาชนได้ให้โอกาสเขามากเพียงพอแล้ว แต่เขาใช้โอกาสนั้น ไม่ได้เป็นไปในการแก้ไขปัญหาทุกสุขของประชาชน กลับซ้ำเติมสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและมุ่งแสวงหาผลประโยชน์ทุจริตคอร์รัปชันยังคิดล้างกฎหมาย ล้างรัฐธรรมนูญเพื่อช่วยพวกของตัวเองอีก เหตุการณ์มาถึงช่วงนี้ มันใกล้จะสุกงอมแล้วล่ะครับพี่น้อง พี่น้องที่รู้ความจริงที่ลุกขึ้น มีหลายกลุ่มมากมายในประเทศนี้ นอกจากผ่าความจริงในโลกไซเบอร์เฟซบุ๊กทวิตเตอร์อินสตาแกรมบล็อกเกอร์ทั้งหลาย มีคนเขียนมีคนโพสต์ข้อความไม่เห็นด้วยมากมาย มีกลุ่มต่างๆลุกขึ้นในรูปแบบต่างกันเช่นกลุ่มที่ไปฟ้องศาลปกครองเรื่องเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน มีกลุ่มซึ่งออกไปต่อสู้เรื่องของรัฐธรรมนูญและมีกลุ่มที่รัฐบาลกลัวที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งคือหน้ากากขาว สงสัยนายกกลางคืนต้องฝันเห็นหน้ากากขาวผมว่า เพราะหมู่นี้เห็นออกทีวีหน้าตาหมองๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า กลุ่มของคนที่รู้ความจริงและรับพฤติกรรมอย่างนี้ของพวกเขาต่อไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่พวกนี้กลัวที่สุดรัฐบาลนี้กลัวที่สุดและสำคัญที่สุดคนในระบอบทักษิณกลัวที่สุดพี่น้องครับ จึงไม่น่าแปลกใจว่าห้าสิบสี่เวทีเราปล่อยสมุนอันธพาลมาถึงสามสิบสี่เวที แต่ที่ผมจะบอกกับพี่น้องทั่วทั้งประเทศก็คือว่า ในสามสิบสี่เวทีนี้ ไม่มีเวทีใดเลยที่เจ้าหน้าที่เอาผิดกับคนเหล่านี้แม้แต่คนเดียวพี่น้องครับ ปิดถนนปิดสะพานปิดประตูไม่ให้คนเข้า หลายเวทีถึงขั้นบุกเข้ามาพังรั้วมีการจะทำร้าย มีการปิดถนนที่ศรีสะเกษค้นรถยนต์ทำได้เหมือนกับสมุนอันธพาลรัฐบาลพวกนี้มันอยู่เหนือกฎหมายพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ประชาชนทั่วไปยอมรับไม่ได้ใช่ไหมพี่น้องครับ เป็นคนไทยภายใต้กฎหมายเดียวกัน ทำไมคนปทุมคนนนทบุรีน้ำท่วมเดือดร้อนเพียงแค่ชุมนุมจะขอเงินชดเชยน้ำท่วมรัฐบาลส่งตำรวจไปจับฟ้องศาลติดคุกทำไมทำได้ ทำไมสมุนอันธพาลคุณอยู่เหนือกฎหมายปิดถนนได้ค้นรถยนต์ได้ดูบัตรประชาชนได้ห้ามได้ไม่ให้คนเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ทำไมคุณทำได้ และนับวันหนักข้อขึ้นพี่น้องครับ กลุ่มคนหน้าขาวเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่มีแนวโน้มอำนาจนิยมและเป็นเผด็จการ ประเทศประชาธิปไตยทั้งโลกเขาก็มีคนลุกขึ้นมาต่อสู้ ประเทศที่ใหญ่ๆอย่างอเมริกาเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยใครประท้วงแบบนี้เขาก็ปล่อยไปมีพื้นที่ให้ รัฐบาลโอบามาก็ไม่ได้ส่งสมุนบริวารตัวเองไปทำร้าย ไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตัวเองไปทำร้ายคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลทำไมเขาทำได้ แต่ทำไมประเทศนี้ รัฐบาลที่อ้างตัวเป็นประชาธิปไตยเหลือเกิน ไปพูดที่ประเทศมองโกแหลไม่ใช่มองโกเลีย กับแค่กลุ่มคนหน้าขาวที่ออกมาแสดง ความคิดเห็นตัวเองไม่มีอาวุธในมือไม่มีการคุกคามทำร้ายใครที่เชียงใหม่ทำไมต้องมีสมุนอันธพาลเสื้อแดงไปทำร้ายเขาจับได้สักคนไหมนั่นน่ะ นี่วันพรุ่งนี้พี่น้องครับทราบข่าวที่อุดรธานี พี่น้องกลุ่มหน้ากากขาวรวมตัวกันทำกันมาแล้ว วันพรุ่งนี้กลุ่มเสื้อแดงอุดรประกาศจะบุกไปแล้วจะมีการบุกเข้าไปทำร้ายหน้ากากขาว จนกลุ่มคนที่นั่นก็กลัวเพราะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ให้ความยุติธรรมดูแลกลุ่มคนที่มีความเห็นที่แตกต่างหรือตรงข้ามกับรัฐบาลแต่ประการใด แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ประเทศที่ปกครองโดยเผด็จการอย่างบางประเทศในกลุ่มอาหรับ เวลาประชาชนก็ลุกขึ้นต่อสู้ รัฐบาลเผด็จการนั้นส่งกำลังทหารเข้าปราบปรามเขาไม่กลัวแม้กระทั่งความตายแต่คนที่ตายคือเผด็จการพี่น้องครับ กลุ่มหน้ากากขาวเขาเริ่มจากคนไม่เท่าไหร่ครับ เหมือนผ่าความจริงเริ่มจากคนไม่เท่าไหร่ แต่คุณดูถูกเขาคุณกดขี่เขาคุณข่มเหงเขาคุณส่งสมุนอันธพาลมาทำร้ายเขานี่แหละที่เขาทนไม่ได้และเขาต้องลุกฮือขึ้นต่อสู้พี่น้องครับ มาวันนี้สิ่งที่พวกเขาต้องการมันใกล้มาถึงแล้ว สามข้อที่เขียนข้างหลังบน แผ่นป้ายข้างหลังเวทีที่มีปราศัยกันอยู่เนี่ย สภาปิดจนกระทั่งสิ้นเดือน กรกฎาคม สิงหาคมวันที่หนึ่งเขาเปิด คุณจัดมาปราศัยตั้งแต่ต้นเวที บอกว่าฟังสัมภาษณ์รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ประกาศชัดบอกว่าเริ่มต้นสัปดาห์แรก จะให้มีกระทู้ถามกฎหมายทั่วไป แต่สัปดาห์ที่สองมาเลยครับความต้องการของเขากฎหมายเงินกู้ผลาญชาติพี่น้องครับสองล้านล้าน พวกเราหลายคนพูดจาไปชัดเจน บอกเราไม่ได้ค้านที่จะทำรถไฟความเร็วสูงอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าทุกอย่างโปร่งใสเป็นไปได้ แต่วันนี้กลิ่นคาวของความไม่สุจริตความไม่โปร่งใส การทุจริตคอร์รัปชันมันรุนแรงมากขึ้นและปรากฏชัดเจนขึ้น จากการไม่มีแผนบริหารจัดการเงินที่ชัดเจน จากการที่มีการเพิ่มราคากลาง ของโครงการบางโครงการจนสูงผิดปกติ และถ้าที่สุดนำไปซึ่งการผ่านกฎหมายฉบับนี้แล้วมีการทุจริตคอร์รัปชันจริง ข้อมูลที่น่าตกใจคืออะไรครับ สมัยก่อนคอร์รัปชัน เรียกกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้ปีที่แล้วพูดกันถึงตัวเลขคอร์รัปชัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ กู้มาสองล้านล้านประชาชนเป็นหนี้กันทั่วหน้าเป็นหนี้กันห้าสิบปีเด็กที่เกิดวันนี้อูแวแรกมึงเป็นหนี้เสียแล้ว เด็กที่จะเกิดอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้า โดยที่ไม่รู้ไอ้คนในครม.นี้มันจะอยู่กันครบหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ย เกิดมาทุกคนเป็นหนี้ทุกคน แต่เขาเอาเงินกู้สองล้านล้านมาใช้วันนี้ ถ้าเกิดคอร์รัปชันเป็นจริง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ว่าเงินจะเข้ากระเป๋าคนคอร์รัปชันจากสองล้านล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินหกแสนล้านพี่น้องครับ ถ้าเงินหกแสนล้านที่คอร์รัปชันเข้ากระเป๋านักการเมือง ที่ใช้ประโยชน์ ของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วฉ้อฉลทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงไอ้พวกนี้ซื้อนักการเมืองไร้อุดมการณ์เข้าคอกตัวเองเพิ่มอีกแน่นอนพี่น้องครับ ที่น่ากลัวที่สุดคือล่าสุดปปชบอกจากผลวิจัยวันนี้ทุจริตคอร์รัปชันในยุคนี้ไม่ใช่สามสิบมันเล่นกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง เราจะยอมไหมครับกู้มาสองล้านล้านลูกหลานพวกเราเป็นหนี้กันห้าสิบปีใช้หนี้กันหัวโตแต่เงินไปกองอยู่กับพวกทุจริตหนึ่งล้านล้านยอมได้ไหมล่ะครับพี่น้อง กฎหมายมันจะมาแล้ว และมันไม่ฟังเขาจะเอาสมุนอันธพาลเขามาปกป้องสภาเขาใครไปประท้วงข้างหน้าก็ไม่ยอมแต่ผมเชื่อถึงเวลานั้นพี่น้องประชาชนที่ทนเห็นความทุจริตฉ้อโกงไม่ได้จะลุกขึ้นแล้วใช้สิทธิ์ของคนไทยพี่น้องครับ สัปดาห์ต่อไปบอกจะงบประมาณปีห้าเจ็ดเข้า งบห้าเจ็ดผมก็บอกเลยครับ เวลาอภิปรายพี่น้องจะได้เห็น ว่าการกระจุกตัวในบางจังหวัดทุจริตช่อฉนจังหวัดไหนเลือกก่อนให้ก่อนไปกองอยู่บางที่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนบางที่จะเกิดขึ้น ตามข่าวบอกว่ากฎหมายนิรโทษ ฉบับนายวรชัยเหมะ และฉบับรองนายกซึ่งบัดนี้ ท่านอภิสิทธิ์บอกจะไปเป็นรัฐมนตรีแรงงานซะแล้วเนี่ย ค้างวาระอยู่ในสภาด้วย รองประธานบอกจะอยู่สัปดาห์ที่สามแต่ผมบอกกับพี่น้องเลยครับไอ้คนพวกนี้เชื่อไม่ได้ ผมเชื่อว่าเขาพร้อมจะเอากฎหมายนิรโทษกรรม ให้นายใหญ่เขาพวกเขาพวกเผาบ้านเผาเมืองเผาศาลากลางพวกทำผิดคิดร้ายต่อชาติทั้งหลายเขาต้องการตั้งแต่วันแรกพี่น้องครับ ผมถึงบอกพี่น้องว่าจากวันนี้ไป เราจะกระพริบตาไม่ได้ เวทีผ่าความจริงจะเป็นเวทีเดียวเท่านั้นที่เปิดโปงความจริงข้อนี้ อาทิตย์หน้าหยุดเพราะมีทอล์กโชว์อย่างที่ว่า ชื่อทอล์กโชว์เขาก็มันมากนะครับ จากต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ ถึงกรรเชียงปู และเงินกู้ผลาญแผ่นดิน แถมด้วยทอล์กโชว์น้องใหม่ความรักของสุเทพ แค่ฟังชื่อก็รู้สึกจั๊กจี้หัวใจยังไงก็ไม่รู้ แต่อยากรู้ต้องไปดู แต่จบทอล์กโชว์นี้ไปแล้วพี่น้องครับเข้มข้นเต็มไปด้วยเนื้อหาข้อเท็จจริงทางวิชาการและข้อเท็จจริงซึ่งแทบหาฟังที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว วันที่สิบสามผมฝากบอกถึงพี่น้องที่ดูบลูสกายทีนิวนิววิชั่นผ่านทางอินเทอร์เน็ตทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกที่อยู่ต่างประเทศเก็บกระเป๋าครับ ซื้อตั๋วกลับประเทศไทยมาร่วมเวทีเราครับพี่น้อง ที่อยู่ต่างจังหวัดเตรียมไว้ได้เลยเก็บกระเป๋าหาบ้านญาติในกรุงเทพเข้ามาเลย วันที่สิบสามวันเสาร์พบกันที่วงเวียนใหญ่ตรงอนุสาวรีย์ วันที่ยี่สิบมากันเยอะกว่าเดิม พบกันที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงพี่น้องครับจุได้ห้าพัน ต้องให้ล้น ต้องให้ล้นใครจะมาปรบมือหน่อยครับ เชิญชวนถึงพี่น้องทั่วประเทศไทยทั่วโลกหน่อย แต่สำคัญที่สุดคืออาทิตย์สุดท้าย ก่อนสภาเปิดพี่น้องครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เปิดเวทีผ่าความจริงผ่าทุกวัน เอาว่า ยี่สิบเจ็ด ใช้พื้นที่ของอุทยานเบญจสิริที่ถนนสุขุมวิทก่อน ยึดเป็นชัยภูมิเอาไว้ ที่นั่นนี่ฮวงจุ้ยดี เที่ยวที่แล้วปราศัยรอบสุดท้ายผู้ว่ากทมเราชนะถล่มทลาย เที่ยวที่แล้วคนเต็มที่นั่งข้างหน้าเต็มข้างสวนไปถึงข้างถนนเที่ยวนี้ต้องล้นให้ถึงรถไฟฟ้าพี่น้อง ส่วนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กลุ่มเสื้อแดงที่ดูถ่ายทอดสดไม่ต้องเป็นห่วงกูบอกมึงแน่ แต่จะไปที่ไหนจะบอก ผมจะบอกกับพี่น้องว่าประสบการณ์จากเวทีทั้งหลายที่เกิดขึ้น เราจะไม่ประมาทต้องดูแลพี่น้อง เรารู้แล้วว่าภายใต้รัฐบาลนี้ จะพึ่งเจ้าหน้าที่พึ่งอะไรก็ว่ากันไปเราก็ต้องพึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ดูแลตามกฎหมายแต่เราต้องอัตตาหิอัตโนนาโถด้วย วันนี้เราก็มีกองกำลังป้องกันตัวเอง อาวุธพกมาเพียบเลยสองมือ แต่ที่พกมาใหญ่กว่าคือหัวใจนักสู้พี่น้องครับ มีทั้งกระเบนธงจากระยองปรบมือให้หน่อย ช้างป่าอุทัยธานี และที่วันนี้เด็ดขาดมากอยู่รอบนี้เลยพิมพ์ข้างหลัง เอ็ม สิบหก เวทีหน้าจะจัดเต็มกว่านี้ และเราจะต้องพร้อมทุกอย่างเพราะสถานการณ์จะเป็นช่วงสำคัญยิ่ง ถ้าถึงวันที่สำคัญวันตัดสิน เขาจะถือว่าเสียงข้างมาก เปลี่ยนแปลงประเทศไทยยังไงก็ได้ ย่ำยีนิติรัฐนิติธรรมยังไงก็ได้ แล้วคิดว่าคนไทยยังไงก็ต้องยอมเขาเขาทำสำเร็จแน่ แต่ว่าความเป็นคนไทย ที่แปลว่าความเป็นไทยคืออิสระคือเสรีภาพที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ สายเลือดของคนไทยทุกคนปลุกให้เราตื่นขึ้นมาเพื่อปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขปกป้องนิติรัฐนิติธรรมเราต้องลุกขึ้นคัดค้านและต่อสู้พี่น้องครับ วันนี้พวกเราในพรรคประชาธิปัตย์พร้อมแล้ว ทุกชีวิตในประชาธิปัตย์พร้อมแล้ว ไม่มีอะไรจะกลัวมากไปกว่าการที่จะต้องต่อสู้เพื่อรักษาความถูกต้องในแผ่นดินนี้ เราเพียงต้องการคนที่หัวใจนักสู้คนไทยที่จะลุกขึ้นปกป้องชาติบ้านเมืองของเราพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปกับเราไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ